ตามมาเดี๋ยวพาไปดูสวนทุเรียนแปลงใน นะครับนี่ก็ใช้ภูตะวันมาสองปีแล้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับซอยแปด นะครับซอยแปดสุราษฎร์ธานีทางไปนาสาร นะครับ ตรงนี้แปลงทุเรียน นะครับที่เจ้าของ โรงน้ำ นะครับ ด้านในก็จะมีกลุ่มของบุญซันคิง หลายต้นเหมือนกัน นะครับ รอบที่แล้วมาใบไม่สวยไม่มี นะครับตัวนี้ใบสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นบุญซันคิง นะครับ โอ้สวยงามแล้วนะครับตอนนี้สวยงามแล้ว นะครับรอบที่แล้วเรามาไม่มีใบมีใบใบ น้อยใบไม่มีใบเลย นะครับตัวนี้ใบพร้อม ที่จะทำลูกแล้วนะครับเพราะว่าปุ๋ยภูตะวันมีธาตุสารอาหารครบตามที่พืชต้องการนะครับไม่ว่า ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับเป็นธาตุหลัก ธาตุรองก็พวกแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ นะครับแล้วก็มีธาตุเสริมจุลธาตุ นะครับกลุ่มของ ธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสคอเดนโมลิบเดนัมและโบรอน นะครับแล้วก็มีกลุ่มของโกรทฮอร์โมน สร้างสีสันรสชาติรูปทรงต่างๆนะครับแล้วก็กรดอะมิโนธรรมชาติกระบวนการของฮิวมิก ช่วยในการสร้างรากให้กับต้นไม้ต้นไม้สร้างรากได้ดีกินอาหารได้ดีนะครับเร่งการเจริญเติบโต นะครับแล้วก็มีกลุ่มของ โมลาด นะครับซึ่งการฟิกไนโตรเจนในอากาศให้ปากใบของต้นไม้ สามารถกินอาหารได้ นะครับแล้วก็มีเอนไซม์นะครับซึ่ง เอนไซม์หรือนิกเกิลนะครับก็เป็นตัวที่สร้างเซลล์สร้างเปลือกสร้างเนื้อเยื่อ นะครับความแข็งแรงสมบูรณ์ของต้นไม้ และมีหัวเชื้อไคโตซาน นะครับเร่งการเจริญเติบโต นะครับและมีสิ่งที่ มีชีวิตให้กับแผ่นดินคือเชื้อจุลินทรีย์สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าไตรโคโดมานะครับอาเซนัมวีดีวีเลน อะโทโตแบคเตอร์อะโซสไปริลัม นะครับโมโคโลเดียควบคุมโรคพืช นะครับแล้วก็กลุ่มของสารและแมลงธรรมชาตินะครับนั้นเป็นคุณสมบัติของปุ๋ยภูตะวัน นะครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมสวนลูกค้าชมสวนลูกค้านะครับดูวิชาการ ให้กับแปลงสวนทุเรียนของลูกค้านะครับแปลงนี้ก็ใช้มาสองปีแล้ว นะครับอยู่ที่ซอยแปด นะครับทางไปบ้านนาสารก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทำทุเรียนก็ศึกษาวิชาการนิดหนึ่งนะครับเพราะทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจ อีกตัวหนึ่ง นะครับก็เข้าดูรายละเอียดได้ใน YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับวันนี้ภูตะวันก็เยี่ยมสวนวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับร่วมกันคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย นะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวันครับ